มีเอกสารประจำตัวแต่มีเพื่อนมีเจ้าหน้าที่มีทีมงานยืนยัน
สวัสดีครับผมมากินข้าว
ค่ะ
ว่าจะสามารถผ่านการตรวจลงตราเข้าประเทศได้ถูกต้องตามกฎหมายไม่ต้องกังวล
มื้อง่ายๆครับผม กินข้าวกับมาม่าครับผม
ก็จะได้ลดระยะเวลาเรื่องขั้นตอนเอกสารด้วยจะได้กลับสู่บ้านเกิดได้โดยเร็วแล้วก็ทางการไทยเนี่ยจัดรถรับส่งนะคะจากสนามบินกลับสู่ภูมิลำเนาที่ต่างจังหวัดให้ด้วย
ครับแล้วถามว่า 15คน
มาม่านี่ปรุงใส่พิเศษนะครับผมใส่พริก
ล็อตแรกที่เดินทางกลับมาในวันนี้ขึ้นรายชื่อได้เลยเพราะครอบครัวเขามาปักหลักรออยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วไม่ว่าจะเป็นคุณ
ป่นเพิ่ม ใส่น้ำตาลนิดนึงแล้วก็น้ำปลานะครับ นี่ครับผมพันโฉเลย
สมมาแซ่จ๊ะจิรายุสดใสวิมานวงจำปาปรัชกรพุทธสอนคนนี้บาดเจ็บด้วยนะครับอนุชาบุญยสารจิตติพงษ์ชัยโกสมบูรณ์แซ่ว่างจันดีแซ่ลีสุพิพัฒน์คงแก้วสมพรคารบุตรธนศักดิ์จันดำสถิตคงอุนาถไกรสอนบัวผายณรงค์ชัยลีละครจันทร์
แซ่บเลย ดูสีน้ำ มาม่าครับ
ชัยคำศรีนี่คือ5บุคคลเนี่ยนะครับที่เดินทางขึ้นเครื่องแล้วก็จะล้อเครื่องบินจะมาแตะที่สนามบินสุวรรณภูมิตอน 11:22 น.นะฮะ
ครับ1 ใน 15 คนก็คือสมมาแซ่จ๊ะนะฮะมาจากจังหวัดตากส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแรงงานอีสานแต่จากภาคเหนือจากตากก็มีนะฮะเราได้พูดคุยกับครอบครัวของคุณสมมานี่ก็เป็นภาพนะฮะที่ก่อนจะบินจากเทลอาวีฟ
ครับ อ๋อจากนู่น
ก่อนจะบินนะฮะซึ่งตอนนี้อยู่บนเครื่องใกล้จะมาถึงไทยแล้วนะครับนี่ฮะซึ่งครอบครัวของสมมาแซ่จ๊ะโดยทางด้านของภรรยาคือคุณนันทวันบอกนะครับว่าสมมาเนี่ยบาดเจ็บด้วยนะฮะบาดเจ็บจากการถูกลูกหลงนะครับโดนกระสุนเจาะเข้าที่ขาซ้ายซึ่งพอมาถึงต้องขอวีลแชร์
ครับ ครับ
นะฮะมีปัญหาในการเคลื่อนตัวแน่นอนนะครับและอยู่ ในที่อิสราเอลเนี่ยห่างจากจุดปะทะเพียงแค่2 กิโลเมตรนะครับโดยบอกว่าสามีไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะฮะแต่พอโดนยิงก็รู้เพราะติดต่อกันได้ก็รู้สึกกังวลนะครับแล้วก็รอทางด้านของสมมากลับมาด้วยความดีใจ
ครับ
เขาเคยโทรมาบอกเราว่าวันที่ 11เนี่ยค่ะรู้แล้วก็ดีใจเหมือนกันที่ได้กลับมารอบแรกเลยตอนแรกเขาก็ โทรมาตอนที่เรารู้ข่าวนะเขาก็โทรมา ตอนที่ยังไม่ได้โดนยิงก็เลยเราก็คุยแล้ว เขาบอกว่ามีเหตุยิงกันเราก็เลยกังวลค่ะแล้วก็ตอนเย็นเขาส่งข่าวมาว่าเขาโดนยิงแล้วเราก็ตกใจมาก
อื
กลัวด้วย
ม ค่ะ แล้วในแคมป์นั้นก็มีคนโดนจับไปอะไรยังไงไหมพอเล่า
คนโดนจับไปไม่มีค่ะ
อ่า
แต่ว่าโดนยิงบาดเจ็บกัน3 คน
สามคน
แล้วก็เขาก็กลัวแหละค่ะกลัวกับเหตุการณ์นี้ค่ะเขาก็กลัวมาก
นี่ฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนี่คือคนที่เฝ้ารอแล้วสมมาแซ่จ๊ะเป็นชื่อแรกเลยนะอันดับแรกเลยที่ขึ้นเครื่องเข้ามาเนี่ยนะครับตามรายชื่อที่ปรากฏเอกสารทางการและตอนนี้มีการสัมภาษณ์สดๆคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาไปติดตามกันเลยฮะนี่คือการสัมภาษณ์ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
แรงงานของเราตัวผมเองก็พยายามที่จะ
ช่วย เหลือแล้วก็ ประสานหลังจาก เหตุการณ์ทั้งหมด สงบเรียบร้อยนะครับ เราก็จะพยายามส่งกลับไปทำงาน
กินไปด้วยดูข่าวไปด้วยครับผม
โดยจะประสานกับนายจ้างคนเดิมนะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ในอดีตหากว่ายังอาจจะมีคนทำงาน ไม่กี่เดือนหรือ1 ปีแต่ถ้าหากว่าครบ5 ปีไปแล้วนั้นโอเคครบสัญญาก็ กลับมาแล้วก็กลับไปก็ต้องทำเรื่องใหม่ แต่ถ้าคนที่ยังไม่ครบสัญญาเราก็จะพยายามผลักดัน แล้วก็ขอประสานไปทาง ผู้จ้างหรือนายจ้างเดิมให้กลับไปทำงานในที่เดิมได้ หรือหากว่า ไม่ทำงานที่เดิมก็จะประสานกับนายจ้างคนใหม่เพื่อให้กลับไปทำงานนะครับ นั่นคือส่วนที่ทางกระทรวงเราจะประสานงานนะครับ และขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับว่าสำหรับตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจริงๆแล้วมีผู้เสียชีวิตเท่าไหร่ ซึ่งพวกเราคงทราบแล้วว่ามีแน่นอน
ครับผมสวัสดีครับ
คือทางการอิสราเอลเราก็
ครับผมฝากช่วยกดแชร์
จะดูแลเยียวยานะครับ
กดติดตามนะครับผมสวัสดีครับ
สำหรับผู้เสียชีวิต